สวัสดีครับเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับจะขอแนะนำวิธีการเช็คเบี้ยประกันภัยรถยนต์นะชั้น 1 ของตัวเองนะครับก็สามารถทำได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเช็คได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชั้น1นะครับซ่อมอู่ซ่อมห้าง2บวก3บวกหรือว่าเป็นชั้น3นะเอกสารที่ใช้เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นชั้น1เนี่ยจะมีเยอะหน่อยก็คือเป็นหน้าตารางกรมธรรม์เดิมนะแล้วก็เป็นสำเนาทะเบียนรถนะครับตรงนี้เนี่ยจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องและก็แน่นอนนะใครที่แบบว่าสนใจนะครับจะขายก็ดูวิดีโอนี้ได้นะครับหรือว่าจะแบบว่าแค่สมัครสมาชิกเพื่อที่จะซื้อใช้เองก็สามารถทำได้เลยนะครับอ่ะมาดูกันนะในส่วนนี้นะครับเอกสารก็จะเป็นในส่วนของตัวสำเนาทะเบียนรถนะครับหรือว่ารายการจดทะเบียนตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นหน้าตารางกรมธรรม์เดิมเดี๋ยวผมจะเช็คเบี้ยประกันชั้น1ให้ดูก่อนนะครับแล้วก็อะไรอยู่ตรงไหนยังไงนะครับก็สามารถดูตามวิดีโอนี้ได้เลยนะลองเอารถของตัวเองมาเช็คดูก็ได้นะครับอ่ะมาดูกัน อย่างแรกนะครับในส่วนของตัวสำเนาทะเบียนรถเนี่ยเขาจะมีข้อมูลบอกหมดเลยนะครับ ว่าเราเนี่ยจดทะเบียนเมื่อไหร่นะครับเลขทะเบียนอะไรนะครับจังหวัดอะไรเนาะ ในส่วนของตัวจังหวัดนะครับถ้าเป็นประกันเนี่ยบางประเภทนะครับหรือว่าบางบริษัทเนี่ยในกรุงเทพกับต่างจังหวัดเนี่ยราคาไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใส่ในส่วนของตัวป้ายทะเบียนไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นรถยนต์แบบไหนนะครับแล้วก็ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับตรงนี้นะแล้วก็เนี่ยรุ่นปีพศนะครับก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับสีอะไรนะครับเลขที่ตัวรถนะครับเลขที่เครื่องยนต์นะครับแล้วก็กี่ซีซีนะน้ำหนักตัวรถเท่าไหร่นะครับตรงนี้ จะดูได้เลยที่ผมติ๊กถูกๆไว้ให้นะครับ แล้วก็ผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับเลขที่บัตรประชาชนเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่อยู่ตรงไหนนะครับก็มาดูจากตรงนี้ได้เลยนะอันนี้ในส่วนของตัวสำเนาทะเบียนรถก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะมีข้อมูลของเราหมดเลยนะครับเราสามารถเอาตรงนี้ไปเช็คราคาได้แต่ว่าถ้าเป็นประกันรถยนต์ชั้น1นะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ขอหน้าตารางกรมธรรม์เดิมหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเราต้องดูด้วยนะครับว่าของเดิมเนี่ยลูกค้าทำประกันที่บริษัทไหนไว้นะครับแล้วก็ พวกรายละเอียดรถเขาก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่มีรายละเอียดเหมือนในส่วนของตัวรายการจดทะเบียนนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีบอกด้วยนะครับจะมีบอกด้วยนะครับว่าทุนประกันรถยนต์เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตรงนี้นะราคาทุนประกันรถยนต์ปีที่แล้วอยู่ที่ 320,000 นะครับซึ่งปกติตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกว่าถ้าเป็นประกันชั้น1นะครับปีต่อไปเนี่ยก็จะลดลงประมาณ 10% นะครับปีต่อไปก็จะอยู่ประมาณ 280,000 290,000 ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีบอกนะครับหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว ราคาเท่าไหร่ได้ประวัติดีไหมอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีบอกนะทำประกันเมื่อไหร่นะครับแล้วก็วันเริ่มคุ้มครองเมื่อไหร่วันสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับประกันรถยนต์เนี่ยเกือบทุกคันเลยนะครับก็จะเริ่มคุ้มครองณเวลาที่ทำหรือว่าจ่ายตังค์แล้วนะครับหรือว่าภายในวันที่จ่ายตังค์แล้วแต่ว่าตอนที่หมดประกันนะครับเขาก็จะเริ่มหมดประกันนะครับเหมือนกันเลยก็คือตรงในส่วนของตัว 4 โมงครึ่งนะครับตรงนี้นะ ก็จะหมดตรงนี้พร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูการวิธีการเช็คนะครับก็มาที่ แฟร์ดีเน็ตเวิร์ค นะใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกฟรีตรงนี้ได้เลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับสามารถสมัครได้ฟรีนะพอคลิกตรงนี้แล้วนะครับเนื่องจากว่าของผมเนี่ยสมัครสมาชิกไปแล้วนะครับก็จะกรอกแค่ เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวเองนะครับแล้วก็กำหนดในส่วนของตัวรหัสผ่านนะแล้วเราค่อยมากรอกข้อมูลต่างๆนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันวิธีการเช็คเบี้ยนะครับให้เรามาเช็คตรงนี้นะครับเช็คเบี้ยนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับก็ไปที่ส่วนของตัวประกันรถยนต์นะครับประกันเนี่ยสมัครฟรีแล้วนะครับสามารถทำประกันได้หลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นประกันการเดินทางประกันอุบัติเหตุประกันมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่า non motor เนี่ยพวกประกันอัคคีภัยต่างๆก็สามารถเช็คออนไลน์จากในเน็ตของเราได้เหมือนกันนะ โอเคตรงนี้เขาเป็นประกันรถก่อนนะครับเขาก็จะมีให้บอกนะให้ดูนะว่าเป็นเช็คเบี้ยงานใหม่นะครับเช็คประกันรถไฟฟ้านะครับหรือว่าจะทำพรบก็ได้นะ โอนโค้ดก็คือในกรณีที่สมมติว่าปีที่แล้วเราทำบริษัท A อยู่นะปีนี้เราอยากจะต่อบริษัท A นะครับก็จะต้องเป็นโอนโค้ดนะครับเช็คแบบนี้แต่ว่าถ้าเช็คที่อื่นนะครับหรือว่าเรามีเคลมมาปีปัจจุบันและปีต่อไปต้องการจะเช็คที่อื่นเนี่ยก็สามารถมาเช็คเบี้ยตรงนี้ได้เลยนะ โอเคจากนั้นนะครับเราก็มาเลือกนะครับอย่างสมมุติว่าของผมนะครับข้อมูลรายละเอียดของผมก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Honda เนาะ นี่ ตามนี้นะครับนี่ Honda นะผมก็ทำการกรอกข้อมูลไปในฟอร์มนะครับแบบนี้ Honda นะครับแล้วก็ประเภทประกันผมเลือกเป็นประกันชั้น1ซ่อมอู่นะครับสามารถเลือกได้นะมีทุกแบบประกันเลยนะครับเราสามารถเลือกได้เนาะประกันชั้น1ซ่อมอู่นะครับปีรถตรงไหนนะครับนี่ปีรถอยู่ตรงนี้2019นะครับเราก็ไปเลือกเลย2019นี่แบบนี้นะครับ รุ่นรถยนต์นะครับผมก็เป็น Honda City นะครับนี่แบบนี้ บางยี่ห้อก็ไม่ได้บอกรุ่นนะครับเราก็อาจจะต้องถามหน่อยว่ารุ่นอะไรนะครับ นี่ก็คือ City นะครับก็ใส่ City ไป โอเค รุ่นย่อยรถยนต์นะครับอันนี้ก็คือเขาจะมีบอกนะครับดูจาก CC ก็ได้นะครับเนี่ย 1,500 cc นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมไปดูซินี่ 1,500 1,497 cc นะครับตรงนี้ของผมก็เลือกเป็น 1,500 cc นะ นี่ โอเคจังหวัดนะครับก็มาดูจังหวัดตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ เราไปเลือกเป็นจังหวัดกรุงเทพนะครับรหัสรถยนต์เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทุนประกันตามที่ผมบอกไว้เลยก็คือประมาณ 280,000 290,000 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดออกใบเสนอราคานะครับแบบนี้เลย ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีข้อมูลบอกนะครับว่าพบทั้งหมดเนี่ยก็คือ58รายการนะครับหรือว่ามี58รายการที่เราสามารถเลือกได้นะครับนี่แล้วก็ในส่วนของตัวการจัดลำดับนะครับเราสามารถให้เขาเรียงได้นะจากเบี้ยต่ำสุดไปสูงสุดนะครับหรือว่าจากทุนประกันไปนะครับซึ่งปกติแล้วทุนประกันเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะตรงนี้สามารถเลือกได้นะแต่ปกติผมจะเลือกจากเบี้ยต่ำสุดไปนะครับแบบนี้ โอเค คอยเขาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีราคาแสดงมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือ 58 รายการเนาะแล้วก็เราสามารถเลือกเปรียบเทียบได้สูงสุดอยู่ที่ 4 รายการนะครับ ก็สามารถเลือกเปรียบเทียบสูงสุดนะครับได้ 4 รายการนะเดี๋ยวเรามาดูกันอันอื่นนะครับ ในกรณีที่ตัวกรองนะครับ เราสามารถกรองตามบริษัทก็ได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ เลือกตามบริษัทที่ชอบก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัวกรองทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีจำในส่วนของตัวบริษัทประกันภัยนะครับ ก็คลิกๆจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาเลือกแต่top มา <laughs> แล้วก็รูปแบบกรมธรรม์นะครับ ออกด้วยตนเองเป็น e-policy นะครับ ตรงนี้ก็ e-policy ก็คือเป็นไฟล์นะ ส่งให้ได้เลย ซึ่งส่วนใหญ่ของผมเองเนี่ย 100%เป็น e-policy นะครับ แล้วก็ค่าเสียหายส่วนแรกก็คือในกรณีถ้าสมมุติว่าไปชนเขาแล้วมีฝ่ายเป็นฝ่ายผิดนะ ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกก่อนซ่อมรถตัวเองนะครับ ก็ดูได้ทั้งหมดนะครับ มีค่าเสียหายส่วนแรกไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกนะ มีค่าเสียหายส่วนแรกมันก็จะถูกลงมานิดนึงนะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง วิธีการตรวจสภาพรถยนต์ตรงนี้ก็คือไปถ่ายรูปนะ เพราะว่าเป็นประกันชั้นหนึ่งเนี่ยต้องถ่ายรูปนะครับ ก็สามารถตรวจสภาพรถด้วยตัวเองได้ หรือว่าจะให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจก็ได้นะครับ แบบนั้นเนาะ ซึ่งปกติแล้วของผมเองนะครับ ก็ ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ หรือว่าให้ลูกค้าถ่ายเท่าไหร่นะ เพราะว่าสะดวกกับเรานะครับ สะดวกกับเขาด้วย แล้วก็หมายเหตุเพิ่มเติมนะครับ มีเงื่อนไขพิเศษอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับก็กดตกลงไปนะ ถ้าเราเลือกนะครับ แต่ว่าถ้าไม่กรองก็เป็นไรนะ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ช่องนี้เขาบอกอะไรบ้างนะครับ ช่องนี้เขาก็บอกว่า ตรงนี้เป็นของทิพยประกันภัยนะ เป็นประกันภัยชั้น1นะ ซ่อมอู่นะครับ up to mile นะครับ 5,000 กิโลเมตรนะครับ บ้านใครที่แบบว่ามีรถเยอะๆ ซื้อไว้เก็บสะสมนะครับ แล้วแบบว่าอยากทำประกันชั้น 1 แต่ว่าราคาถูกหน่อยนะ ปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง 5,000 โลนะ ก็สามารถทำแผนนี้ได้นะครับ ระยะเวลาคุ้มครองก็คือใน 1 ปีนะครับ วิ่งไม่เกิน 5,000 กิโลนะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาท ราคานี้เลยนะครับ ไม่ได้ลงราคาผิดก็คือ 5,900 บาทนะ ค่าบริการนะครับ ตรงนี้ก็คือค่าคอมมิชชั่นของเรา หรือว่าส่วนลดของสมาชิกนะครับ ก็จะขึ้นมาตามระดับนะครับนี่แบบนี้นะ แล้วก็ค่าเสียหายส่วนแรกตรงนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ทุนประกันอยู่ที่ 290,000 เลยนะ ใครที่แบบว่ามีรถแบบเน้นจอดเลยนะครับ ปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง 5,000 โลก็แนะนำแผนนี้นะ โอเค มีหลายที่เลยนะครับ เนี่ย มี MSIG ก็มีนะครับ แต่ว่า MSIG เนี่ยจะมีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ 3,000 บาทนะ บริษัทต่างกัน ทุนประกันเท่า ทุนประกันเนี่ยอาจจะต่างกันเห็นไหมครับ ทุนประกัน100,000นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่เท่านี้บาทนะครับนี่ของไทยวิวัฒน์ก็มีนะครับ ซ่อมอู่นะ อันนี้ลองเลือกดูได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าแบบว่าเราบอกโอ้อยากได้เป็นประกันชั้นหนึ่งจริงๆนะครับเนี่ย บางอันเนี่ยก็เป็นประกันชั้น 1 เหมือนกันนะครับเนี่ยประกันชั้น 1 ซ่อมอู่นะครับ ค่าเสียหายส่วนแรกไม่มีนะครับ ส่วนลดของเจ้าส่วนลดของสมาชิกก็คือ 1,477 บาท.71นะครับ ทุนประกัน 290,000 แล้วก็เบี้ยประกันอยู่เท่านี้ ดังนั้นเนี่ยเราพอจะดูได้คร่าวๆแล้วนะครับ ว่าของเราเนี่ย รถเรานะครับที่ของเดิมเนี่ยเราไม่ได้สมัครสมาชิก แล้วเราไปซื้อกับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ เรา เสียหายส่วนลดไปเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถดูได้นะโอเค จากนั้นนะครับก็จะมีพิเศษเพิ่มเติมอีกนะบางทีเราอาจจะไม่รู้นะครับว่าประกันรถยนต์เนี่ยสามารถระบุชื่อผู้ขับขี่ได้นะครับแล้วก็เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นอายุตั้งแต่กี่ปีถึงกี่ปีนะครับตรงนี้นะ ก็สามารถได้ซื้อได้ในราคานี้นะครับเนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยบางคันบางที่นะครับบางบริษัทก็บอกว่าเฉพาะทะเบียนภาคกลางยกเว้นกรุงเทพปริมณฑลถ้าเราอยู่กรุงเทพเราทำไม่ได้ ถ้าเราอยู่กรุงเทพเราทำไม่ได้นะครับเลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือกไปให้ลูกค้าดูนะ โอเคสมมติผมเลือกอันนี้ทิพยะนะครับ แล้วก็สหมงคลนะครับแล้วก็โตเกียวมารีนนะครับ แล้วก็อินทระ นะสมมติว่าผมเลือก3ที่นี้นะครับหรือว่าเวลาที่เราทำนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาที่ไหนบ้างแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูนะพอเวลาเราได้แล้วนะครับสมมติว่าผมเลือก3ที่นี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมเลือกเอาอินทระออกแล้วกัน เอาที่เขารู้จักกันนะ เป็นธนาชาติไหม เป็นส้มโปะชื่อไม่เคยได้ยินส้มโปะก็ได้แล้วก็กดทำรายการต่อนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเลือกได้หลายที่มากนะครับก็อาจจะต้องเลื่อนดูหน่อยนะครับนะสมมติว่าผมเลือกมาได้แล้ว4ที่นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือในส่วนของการใส่ข้อมูลของลูกค้านะอันนี้ผมใส่ชื่อผมไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าทำให้ดูเนาะชื่อนะครับของผมเองนะครับวรวุฒิ ชาวประดิษฐ์นะครับแบบนี้นะแล้วก็เบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรผมเองนะครับทะเบียนเนี่ยเป็นจดทะเบียนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทะเบียนอะไรนะครับ8กย7156ประมาณนี้ เขาจะถามว่าเราเนี่ยซื้อประกันอย่างเดียวหรือว่าจะซื้อประกันบวกพรบด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็กดถ้าจะเอาพรบด้วยก็กดอันนี้นะครับถ้าไม่เอาก็กดตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็กดออกไปเสนอราคานะครับ ในกรณีที่เป็นซื้อใช้เองเนี่ยจะไม่มีในส่วนของตัว จะมองไม่เห็นนะครับในส่วนของตัวช่องผ่อนนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครต้องการผ่อนนะก็แจ้งได้นะครับเดี๋ยวผมทำใบเสนอราคาให้นะ แล้วก็จะได้เห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงนะโอเคตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกรายละเอียดนะครับว่าเป็นบริษัทประกันอะไรนะครับเป็นประเภทไหนนะซ่อมอูนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเบี้ยราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็เบี้ยรวมอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีพรบด้วยนะครับรถทุกคันเนี่ยต้องทำพรบอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบางทีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้หมดอายุตรงกับในส่วนของตัวประกันภาคสมัครใจประกันภาคสมัครใจก็คือประกัน1 2 3ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยความคุ้มครองก็คือเป็นชั้น1ซ่อมอู่นะครับแบบนี้นะ แล้วก็คุ้มครองน้ำท่วมเท่าไหร่นะครับ โอ้อันนี้ทุนเยอะแฮะ นี่สามมงคล ทุนเยอะแฮะในส่วนของตัวความคุ้มครองนะครับก็เราก็จะเห็นนะครับความคุ้มครองของทิพยะนะ ในส่วนของตัวความเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับตรงความเสียหายต่อทรัพย์สินก็คือในกรณีที่เรามีรถอยู่นะแล้วเราดันขับไปชนคันอื่นเขานะครับหรือว่าไปชนอะไรก็ตามแต่นะครับเขาจะคุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินอยู่ที่5ล้านบาทนะครับในขณะที่ที่อื่นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ1ล้านบาทนะครับนี่แบบนี้ นะครับแล้วก็ประกันตัวผู้ขับขี่นะครับประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลค่ารักษาพยาบาลประกันตัวผู้ขับขี่นะครับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 300,000 200,000 กับ 300,000 นะครับนี่แบบนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคานะครับด้วยราคาที่มันถูกกว่านะครับ อันนี้ราคาแพงกว่านะครับ ก็ไม่จำเป็นว่าราคาถูกจะได้รับความคุ้มครองน้อยอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นไปได้ที่มันจะได้สูงนะ แต่เราต้องมาดูก่อนนะครับ โอเค สมมุติว่าได้แบบนี้แล้วนะครับ แล้วเราต้องการทำประกันต่อไปนะ เราก็กดทำรายการต่อนะครับ ถ้าสมมุติว่า จะส่งให้ลูกค้านะครับ ก็กดดาวน์โหลดแล้วก็ส่งให้ได้เลยนะสมมุติว่าผมลูกค้านะครับ ผมเป็นลูกค้าแล้วหรือว่าเราของทำของตัวเองเนี่ย เราก็เลือกของทิพยัตนะ ในกรณีที่ต้องการแจ้งเบี้ยนะครับ แจ้งงานต่อไปก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลได้เลยนะครับ โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับ โอเคสำหรับท่านไหนนะที่ต้องการ เช็คราคาของตัวเองนะครับ หรือว่าลองเช็คราคาดูนะ ก็สามารถทำแบบที่ผมบอกได้นะครับ เนี่ยเอกสารก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ ขอให้ยอดเยอะๆ ปังๆ ลูกค้าเยอะๆครับ สวัสดีครับ